สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยเนาะ ในหนุ่มฟินเว่อร์ครับในช่องดั้มดินฟินเว่อร์ เดี๋ยววันนี้ผมมาชมบรรยากาศในการขึ้นบ่อครับ วันนี้ในแชมป์ของเรา ลากรถลงไปข้างล่างฮะขี่หลังเสือเขาว่างาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันแรกเป็นรถเสี่ยบ๊วยลูกชายผมเอง ดูดิว่ามันจะขึ้นไหวไหมมันตรงทางขึ้นนะมันลำบากหน่อยนะ รถไถไม่อยู่ครับ หมดไหมหมดไหมหมดไหม ไม่หมดครับโอเค ผ่านไปด้วยดี คันที่หนึ่ง หลายคนถามว่าหน้ายาวผมไปไหนอ๋อพอดีว่า ผมเอาไป เซ็ตแหนบหน้าหน่อยแล้วก็ ไอ้ริมตรงโมเล่หน้าเครื่องครับที่ว่า มันเกาะกับได ชาร์จ มัน หลวมครับ ทำให้โมเล่ เอียงนิดหน่อยก็เลยไปแก้ไขอยู่ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาแล้วก็มาจะถ่ายให้ดูกันครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเจอกันต่อไปครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ รายต่อไป เป็น น้องหนึ่งนะครับน้องหนึ่ง อันนี้ มาร่วมได้เมื่อวานนี้ครับผม ก็พวกหมู่กันทั้งนั้นครับน้องๆไม่มีงาน ก็โทรเรียกกันตามกันมา ได้เที่ยวมั่งไม่ได้เที่ยวมั่งก็ต้องทำใจครับเพราะว่าทางเรามันมีแค่เส้นเดียวเนาะ แล้วก็มีทีมงานวิ่งร่วมกัน 2-3 ทีม เรียบร้อยผมว่าแหม ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันจะขึ้นได้หรือเปล่า ไหวหรือเปล่ากำลังจะไปเอา ไหวหรือเปล่า หนึ่งบอก สบายสบายพี่น่าถ้าไม่กดคันเร่ง แต่รู้สึกว่าควันจะเริ่มขาวแล้วครับ ปั๊มเริ่มมีอาการ ฟังเสียงไม่ค่อยเพราะ ตัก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 เหมือน จ่ายไม่ครบสูบอะ หรือยังไงไม่แน่ใจนะ แต่กลิ่นไม่ค่อยดีเลยควันไม่หอมเลย อ๋อคันนี้น่าจะเป็นเครื่องjo8c แล้วมั้งฮะเทอร์โบอินเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่า ยังไงแต่คิดว่า น่าจะเป็นปั๊มสายแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยครับ ไม่ตัดกันเลยไป ดูกันยาวๆวันนี้เมื่อกี้ถาม เสี่ยแชมป์แล้วว่า มีรถกี่คันแชมป์บอกประมาณ 7-8 คันแล้วครับ ถ้าสองเสือกลับมาแล้วก็มีหน้ายาวของผมมีคันก็ประมาณ10ครับ แต่นี้มันก็จะทำเที่ยวไม่ค่อยได้ครับเพราะ รถมันเยอะครับมันมี3ทีมงานนะวิ่ง เส้นเดียวกันถนนเส้นเดียวกันแล้วมันก็ ที่หลบมันน้อยฮะ มันมาทีก็3คัน4คันตามกันมาแล้วโอ้โหยาวเลยครับ เหนื่อย เอา โอ้โหกระโดดออกมาเลยฮะ แน่นอนจริงๆน้องเขาเห็นกล้องแล้วกระโดดเป็นกบเลยครับ โอ้ สบายสบายครับยางเก้ายางพันนี่สบายสบายฮะ เละยังไงมันก็ขึ้นได้ครับ แต่มันจะลำบากสำหรับยาง8หน่อยนะมันมียาง8มันร่วมอยู่2คันนะครับคันล็อกกี้น้ำเงินเมื่อกี้กับ หน้ายักษ์สีขาวเนี่ยแหละครับ เป็น รถในสังกัดของ พวกพี่ศักดิ์เขาครับ เอาถอยไปไหนแล้วน่ะ ทางดีๆไม่ไป เอา พักแป๊บครับเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นบ่อครับ เต็มแล้วครับ หรือยัง แหมยกบุงกี่ข้ามหัวเราก็นึกว่าเต็มซะแล้ว อันนี้เป็นฮีโน่นะฮีโน่หน้ายักษ์ เครื่อง JO8 นะครับ แหมมันอยากจะอยู่จังเลยยาง8เนี่ยพอเจอ ที่สุดๆนุ่มๆเนี่ย มาดูพลัง JO กันครับ ผ่านไปด้วยดีครับโอ้โห ต่อกันด้วยนิสสันยูดีครับผม เมื่อกี้ได้ตะโกนถามลูกพี่ไว้แล้วโชเฟอร์นะ อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ 6BF หรืออะไร BF 6 อะไรสักอย่างเนี่ยครับ นิสสันผมไม่ค่อยแม่นนะ เพราะว่าจริงๆรถดำเนี่ยน้อยครับน้อยคันจริงๆ อันนี้เกาะโบครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ถึงแรงม้าจะน้อยแต่มีโบครับผม มีโบช่วยนี่มีใช้ไปกว่าครึ่งครับ อ๋อ แหม่ หัวตูดกันมาเลยครับผม ขาดไอ้สองพี่น้องเสนาอยู่ฮะ นี่เป็นไงเจอเสียเล็กกับลำขวางหน้ามันซะ เดี๋ยวเรามาดูยูดีกันบ้างครับผมว่าลีลาการออกบ่อนี่มันเล้าใจมากน้อยแค่ไหน ต้องกระทืบคันเร่งแล้วลูกพี่ วันตุยมาเลยครับ แม่ โชว์พลังอะเนาะไม่กดคันเร่งนี่ขึ้นได้เนาะ โอ้โหเป็นไงครับเสียงหอนไม่ธรรมดา ทิ้งควันเป็นลูกเลยพอโบทำงานแล้วควันเป็นลูกเลย เดี๋ยวมาดูรถเสียเล็กกัน คันนี้ว่าจะกลับไป โอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่คันนี้ มันต้องเป็นของน้องแบงค์เนาะน้องแบงค์ว่าจะไป โมดิฟายกระบะใหม่ โอ้ยดินแข็งมากครับ ดินแน่นจริงๆ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมืดหรือเปล่านะแต่ว่า หน้าจอผมมันมืดๆหน่อย ก็ ว่ากันไปครับ งานยังอยู่อีกยาวๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานนะไปรวมทีมเลยดีกว่าว่ารถฝั่งโน้นเขามี รุ่นไหนใครขับอะไรกันบ้างนะครับ มันมีแรงขนาดไหนนะพวกทีมงานพี่สมนะ แล้วก็ชุดพี่บอย ชุดรถร่วม อ๋ออันนี้พลัง jo8c ครับไม่โบนะครับคันนี้ไม่โบ ครับ โอ้โห เต็มเสียงไปครับเต็มเสียงไปเบ่งให้เต็มเสียงไป อันนี้มาเรามาปิดคลิปกันที่ตัวแรงครับผม เสียฟิล์มแห่งคลองกระท่อนะฮะ อำเภอบางปะหัน ไม่ธรรมดาครับโปรไฟล์คนนี้ไม่ธรรมดา กี่เที่ยวแล้ว10ยัง มันติดอะไรกันล่ะ
โอ้รถ ตกคลองอยู่ไม่ไปดูอ่ะ
รถใครอ่ะ
รถ คันขาวอ่ะมิซูที่กันชนเปิดอ่ะคันใหม่อ่ะหน้าหนูอ่ะ
ตกคูเหรอ
โอ้โหรับคนขับมาใหม่
อ้าวชิบหายแล้ว
คนขับมาใหม่ไม่ได้สักเที่ยวเลยเข้ามา ตกน่ะทางวางตรงนู้นอ่ะ
ตรงที่สวนกันคันคลองอ่ะ
ทางนู้นน่ะ
ทางนู้นเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งตรงกระบอดอ่ะ รถจอดดึงกันอยู่น่ะ
โอ้โห
ลงไปในคูเลยลงไปทั้งคันเลย
แล้วมันลงไปยังไงวะ
ไม่ดู
เอาโอ้น้องฟิล์มบอกว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุ1คันนะครับรถทีมงานของ เสี่ยบอยนะครับ ได้ข่าวว่าตกคูฮะตกถนนไปแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่กล้าฟันธงเพราะเรายังไม่เห็นหน้างาน คน น้องฟิล์มบอกว่ารับคนขับใหม่มาแล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย จะหลบรถกันเมื่อวานฟิล์ม
มันก็ไม่มีใครนะ
มันตามกันไปอ่ะ
เพราะเราไม่ได้วิ่งทางนู้นครับ
มันสวนมันไม่ได้มันวันเวนี่
รถไม่ได้วิ่งทางนู้น
คงจะเผลอมองอย่างอื่นหรือเปล่าแวบ
ผมไม่กินรถด้วย
เนี่ยครับรูปร่างหน้าตาของน้องฟิล์มแห่งคลองกระท่อฮะอำเภอบางปะหัน อ๋อ เรามาปิดคลิปกันที่น้องฟิล์มนี่แหละครับ เดี๋ยวผมได้ไป ดูเหตุการณ์ทางนู้นก่อนเผื่อมีเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกัน นี่แหละครับรถดินก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุนะฮะมันเสี้ยววินาทีจริงๆครับ อ๋อ โอ้แรงจริงๆฮะคันนี้แรงจริงๆ เดินตามไปดูเลยครับ ฟิล์มบอกสบายครับผมสบาย โอเคครับแล้วก็ พบกันใหม่ครับพอดีเสี่ยบวยลูกชายวนมาแล้วแสดงว่า รถหมดรอบแล้วครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะอยากจะให้ไปถ่ายตรงไหนหรืออะไรยังไงโอเคครับผมสวัสดีครับ